พี่น้องอสสอสมที่ส่งเอกสารเคลมเงินโควิดแล้วยังไม่ได้เงิน โปรดฟังทางนี้นะครับ สวัสดีครับพี่น้องอสสอสมที่เคารพรักทุกท่านครับพี่น้องครับสำหรับท่านที่ติดเชื้อโควิด -19 และมีประกัน แล้วส่งเคลมแล้วยังไม่ได้เงิน ให้ฟังทางนี้นะครับหมอชาติมีคำตอบนะครับมีหลายๆท่านสอบถามมานะครับแล้วก็ ยังไม่ได้เงิน พี่น้องครับมี QR code นะครับหมอชาติได้วางลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับแล้วก็ ท่านสามารถสแกน QR code Line OA สำหรับการเคลมประกันโควิด -19 ส่งข้อมูลไปเลยครับ แล้วก็ติดตามเลยนะครับ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งนะครับ ให้ท่าน โทรศัพท์ไปที่บริษัทเมืองไทยประกันภัย ที่สำนักงานใหญ่กรุงเทพมหานครนะครับเบอร์โทรศัพท์ตามนี้เลยนะครับ02 665 4000 02 290 3333 นะครับ หรือว่า สายด่วน 1484 นะครับ สามารถโทรศัพท์แล้วก็ติดต่อได้เลยนะครับพี่น้องครับ สำหรับ พี่น้องอสม.จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ หรือว่า ทุกจังหวัดแหละครับจะมีสำนักงานสาขาของเมืองไทยประกันภัย ท่านก็สามารถที่จะไปติดต่อที่สำนักงานสาขา หรือว่าขอเบอร์โทรศัพท์แล้วก็โทรศัพท์ติดต่อได้เลยนะครับ อย่างยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นบุรีรัมย์นะครับ ให้โทรศัพท์ที่เบอร์ตรงผู้จัดการสาขาบุรีรัมย์เลยนะครับที่เบอร์โทรศัพท์ 081 754 0178 081 754 0178 แบบนี้นะครับสำหรับพี่น้องอสมที่อยู่ในเขตจังหวัดบุรีรัมย์ก็โทรศัพท์ตรงเลยนะครับที่ผู้จัดการสาขาบุรีรัมย์ เวลาที่ท่านสะดวกก็คือ 9 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกา 13 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาของวันทำการนะครับท่านก็จะได้รับคำตอบนะครับแล้วก็ทางบริษัทจะได้รีบดำเนินการให้กับพี่น้องอสสอสมนะครับสำหรับจังหวัดอื่นๆรีบเลยนะครับติดต่อสำนักงานสาขาหรือว่าเบอร์โทรศัพท์ ที่ส่วนกลางที่กรุงเทพมหานครหรือว่าเบอร์ 1484 และอย่าลืมสแกน QR Code ส่งข้อมูลไปได้เลยนะครับ ทางบริษัท ก็จะรีบดำเนินการให้กับพี่น้องอสสอสมเพราะว่าตอนนี้ นะครับเงินเคลม 20,000 บาทได้แล้วนะครับถึงเดือนพฤษภามิถุนาแล้วนะครับ บางท่านเดือนมิถุนาได้แล้วนะครับของหมอชาติอสมติดเชื้อ40คนตอนนี้ได้กันเกือบครบแล้วนะครับเหลืออีกประมาณ7คนนะครับก็กำลังตามกันอยู่แล้วก็ 7 คนนี้ก็เพิ่งป่วยเมื่อ เดือนมิถุนายนนี้เองนะครับ ก็ฝากบอกต่อฝากแชร์ต่อกันไปด้วยนะครับพี่น้องครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามหมอชาติอยากเล่าทุกเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องอสสอสม หมอชาติก็จะนำมาฝากอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับ ที่ติดตามรับชมรับฟังแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ